ก็สวัสดีเพื่อนผู้ชม คลิปนี้พาเพื่อนผู้ชมมาชมบรรยากาศ สวนยางพารา ช่วงนี้น้ำยางก็ เป็นช่วงที่น้ำยางก็ออกดี ออกดีแล้วก็ ออกได้เต็มที่ คือมันช่วงเดือนตุลา กันยาตุลาพฤศจิกาเป็นช่วงเดือนที่น้ำยางค่อย ออก ออกดีมาก เป็นช่วงที่เกษตรกรชาวสวนยางก็จะได้น้ำยาง ก็จะได้น้ำยางดีแล้วก็จะได้ ได้ราคาดี เพื่อนผู้ชม ก็เต็มแล้วก็จะได้เก็บไปขาย เข้าสู่โรงงาน ช่วงนี้ยางก็ราคาประมาณยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดบาท ต่อกิโลกรัม เพื่อนผู้ชม สวนยางนี่ก็ไม่ พื้นที่ก็ไม่เสมอนะ ส่วนมากก็จะปลูกตามไหล่เขาตาม เรียบเรียบเขา คือ คือมันไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้ว ต้นยางเนี่ย มันเป็นไม้ยืนต้น ไม้ยืนต้นก็คือยืนต้นไปหลายปี มันไม่เหมือนพวกปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูก อย่างอื่น ปลูกตรงนี้ได้ถ้าเป็นข้าวโพดก็ปลูกยาก มันที่ที่มันไม่เหมาะสม เวลาเราจะไถเราจะปลูก ก็ทำให้หน้าดินเนี่ยถูก เซาะกัดเวลาฝนตกมา ถ้าปลูกยางแล้วก็ปลูกปีเดียวก็เสร็จ ไม่ต้องเอารถมาไถให้เสียตาดินหน้าดิน ทำให้หน้าดินมันเสียไป เพื่อนๆผู้ชม ก็เต็มถ้วยเต็มโป๊แล้วก็จะได้เก็บไปขายกัน ก็จะได้ เอาเงินมาใช้ มาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน ของแต่ละท่านละคนเพื่อนผู้ชม น้ำยางก็ประมาณแปดเมตร ในราวแปดเมตรแปดเมตรก็ สามร้อยต้น สามร้อยห้าสิบต้นก็คิดคนหนึ่ง ทำคนหนึ่งกำลังคนเดียว ไม่ต้องไปหาคน อื่นมาช่วย กรีดแล้วก็ต้องใส่น้ำกรด วันหนึ่งก็ประมาณสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอย่างมาก ก็ว่าไปขายก็ได้ ในราวประมาณสัก วันหนึ่งแปดเก้าร้อยบาท เพื่อนผู้ชม แปดเก้าร้อยแปดเก้าร้อยบาท วันหนึ่งวันหนึ่ง คิดรายวันวันละแปดร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยนี่แหละ ในเรานี้ ถ้ากิโลหนึ่งสามสิบบาท ยางประมาณสองร้อยนี่กะยางประมาณสองร้อย ไม่ถึงห้าสิบสองร้อยสี่สิบ ในราวนี่แหละ ก็จะตกค่าแรงวันหนึ่งก็ตกในราวประมาณ วันละเจ็ดหรือแปดร้อย แปดวันแปดมีด ถ้าวันไหนเราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้กรีดก็ถือว่าไม่ได้ เราไม่นับเข้า ถ้าวันไหนเรากรีดเราทำงานก็ถือว่าจัดเข้าไป ถ้าวันไหนฝนตกสิบวันก็ไม่เกี่ยว นับเอาแต่วันที่เรา มากรีดยางตัดยางนั่นแหละ ตอนนั้นเอาวันนี้เจ็ดแปดร้อย ก็อยู่ได้ ถ้าหลายคนสองคนก็ก็ลดลงมา ก็คือยางสามร้อยต้นมันคนเดียวทำได้สบายแล้ว กรีดก็ใส่น้ำกรดแป๊บเดียว ถ้าพื้นที่มันไม่ขรุขระ มันไม่ต่ำไม่สูง นะมันต่ำไม่สูงมันเรียบที่ราบ ก็ง่ายแค่ชั่วโมงเดียวกรีดสามร้อยต้น ใส่น้ำกรดประมาณไม่ถึงชั่วโมง วันวันหนึ่งก็ทำงานสองชั่วโมง ได้เงินแล้ววันละเจ็ดแปดร้อย หรือว่ามันดี ยางพารา ช่วงมันราคามันดีนะ ถ้าราคามันลดลงมา ลดลงมา ไม่เหลือยี่สิบบาท สิบกว่าบาทอย่างนี้ก็ไม่ได้ เกษตรกรก็เหนื่อย คนที่รับกรีดยางแบ่งกันกับเจ้าของสวนก็ ไม่ได้คนละสิบบาทเลย แต่สิบกว่าบาทสิบเจ็ดสิบแปดบาท ช่วงประมาณหลายปีมา ก็ขาดทุน แต่ถ้ากรีดเองก็อยู่ได้นะเจ้าของสวนยางกรีดเองไม่ต้องไปแบ่งใคร ก็อยู่ได้ แต่ถ้าไปกรีดแบ่งกันก็ได้น้อยลง นี่เพื่อนผู้ชม อืม เตรียมแล้วเก็บไปขายแล้ว สัก วันสองวันนี่เก็บไปขาย เก็บไปขายแล้ว แต่รอรอ รอรอให้รถมารับ เก็บไปขายกัน ประมาณสักหกพันหรือเจ็ดพันไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดพันแล้ว ราคายางเท่านี้ ปริมาณต้นยางเท่านี้ ต้นยางสามร้อยกว่า ยางราคายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดบาท ก็ประมาณสัก ชนชนเจ็ดพันบาท ที่เป็นเจ็ดพันเลย แค่นั้นแหละเจ็ดพันบาท เพื่อนผู้ชม เก็บเต็มแล้ว เก็บไปขายแล้วก็กรีดใหม่ เริ่มกรีดใหม่ เจ็ดเมตรแปดเมตร ราวแปดเมตร เฉลี่ยแล้วแปดเมตรให้เพื่อนผู้ชม น้ำยางก็ บางต้นมันโตต้นมันใหญ่มันก็น้ำยางไม่ค่อย ไม่ค่อยมีน้ำยางนะ บางต้นก็ต้นเล็กๆน้ำยาง น้ำยางไหลดีออกดี บางต้นมันก็ อย่างว่ามันอยู่กับ ต้นที่มันปลูกครั้งแรก มันได้ กินสารอาหารไหม สารอาหารไปเลี้ยงลำต้นมันดีไหมบางต้นต้นใหญ่ แต่ว่าตายนึ่งนะ ต้นที่มันตายนึ่งนะไม่รู้มัน น้ำยางไม่มีว่าตายนึ่งน้ำยางไม่มีต้นมันก็ ปกติธรรมดาแต่น้ำยางไม่มีเพื่อนผู้ชมต้นนี้มันได้ สามสามถ้วยสาม โผ โผหนึ่งก็ประมาณสักกิโล ตีเป็นสี่กิโลนะ สี่กิโลมาตรฐาน ต้นนี้สี่ สี่กิโล บางต้นก็ได้สองบางต้นก็ได้หนึ่ง บางต้นก็ยังไม่ได้ ถึงกิโลแล้วก็มี มันก็ แล้วแต่ต้นของมันอย่างว่าไม่เสมอกันหรอก ต้นมากต้นน้อยน้ำยางมันออกมา เพื่อนผู้ชม นี่ก็เป็นร่อง เป็นร่อง ตามเรียบเขาปลูกตามเรียบเขา พวกนี้ คือเราปลูกอะไรไม่ได้แล้ว ทำไร่ทำนาทำข้าวโพดก็ไม่ดี มัน ที่มันไม่เรียบ ที่มันสูงสูงเวลาเราปลูกข้าวโพดเรารถไปไถ ไปปรับหน้าดิน ทำให้ดินมันถูกฝนก็สะล้างพวก พวก พวกปุ๋ยพวกอะไร ลงไป ก็เหลือแต่ดินนะ เวลาจะปลูกอะไรมันก็ยาก ปลูกพวกพืชผลอะไรไม่ค่อย จะได้ผลถ้าหลายปีเข้า เพื่อนผู้ชม ต้นนี้มันได้สองสองถ้วย สองถ้วยประมาณสักสองกิโล สองกิโล สองสามปีผ่านมาต้นนี้ก็โอ้โหน้ำยางออกดีปีนี้ไม่ค่อยออกแล้ว มันจะใส่ ปุ๋ยไม่เพียงพอมัน มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอน้ำยางก็เลยลดลง ลดลงทุกปีแหละ ต้นมันโต โตแล้วก็ แก่ไม่ไม่พูดคนก็ว่าแก่มันแก่แล้วร่างกาย ก็เหมือนกัน เราไปกรีดมันมาก แล้วก็แผลมันเยอะ มันก็เป็นโรคอ่อนแอ เพื่อนผู้ชมต้นใหญ่นะ ถ้วยนี่ไม่เต็มเลยเนี่ยต้นใหญ่ทุกปีนี่เต็ม สองสามถ้วยสี่ถ้วยแล้วเนี่ยต้น นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มหรอกปีนี้ น้ำยางออกลดลง ไปเรื่อยๆ เพื่อนผู้ชม ก็จะได้จบคลิปนี้ไว้ก่อนสวัสดี